สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Maggie Gamer นะครับวันนี้ผมจะมา พามาดู3ความเอ้ยไม่ใช่4ความลับใน Brookhaven นะครับ โอเคอย่างแรกไปบ้านเนี่ยครับไปสร้างบ้าน ไปสร้างบ้านเอาบ้านปราสาทนะครับต้องเป็นบ้านปราสาท ในบ้านปราสาทจะมี2ความลับนะครับบางคนก็รู้บางคนก็จะไม่รู้นะครับ โอเค อย่างแรกก่อนเลยนะครับให้ทุกคนมาที่บันได ห้องใต้ดินนะครับ มาบันไดห้องใต้ดิน นี่แล้วก็จะมีขวานนะครับ เราก็สามารถหยิบได้เลย โอเค ความลับที่2นะครับ ให้ขึ้นไปข้างบนบ้านครับขึ้นไปให้สุดของปราสาทเลยนะครับ โอ้มาผิด แป๊บนึงนะ นี่บันได <coughs> นี่นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป ให้สุดนะครับนี่ไง พอถึงแล้วนะครับ ตรงนี้มีดาบด้วย นี่ทุกคนตรงนี้สามารถหยิบดาบได้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ดาบสีเหลือง โอเค แล้วทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับทุกคนกดหยิบเลย นี่มันก็จะหยิบได้นะครับอยากยาวอ่ะ ยาวมาก สีฟ้าก็หยิบได้นะครับ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย ผมไม่รู้ดิ โอเคสำหรับบ้านนี้ก็มีความลับแค่นี้แหละครับเดี๋ยว ผมไปหาความลับอันต่อไปกันดีกว่า แป๊บนะ ความลับที่3นะครับ ให้ไปที่โรงหนังนะ ไปที่โรงหนังนะครับ <coughs> ให้ไปที่โรงหนังแล้วผมก็จะเอาถุงนอนมาไว้ก่อนเลย นะครับ
ผู้หญิงคนนี้ตอนไหน ไม่บายครับ ไปเห็นอยู่แถวใด หลังบ้านปูครับ ผู้หญิงคนนี้สูงประมาณใด สูง
ให้ทุกคนลงไปที่โรงหนังนะครับ
คำถามนี้ออกไป คุณปู่ถึงกับชะงัก
แป๊บหนึ่งนะ
คุณย่ายกมือขึ้นปิดปาก ก่อนที่คุณปู่จะถามคำถามสุดท้ายออกมา
นี่นะครับ
มันจ้องหน้าตัว
โอ้มีคนอยู่ด้วย
เต็มตาเลยครับ
แล้วให้ทุกคนเอาถุงผ้า กดไปที่หน้าจอนะครับ
บ่แม่นบ่แม่น
อุ้ยออกได้ไหมเนี่ย
เรื่องนี้บ่เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
จำได้ว่ามันต้องเสียบ ไปศึกษามา
ปีศาจของซาตานหรือปีศาจสาวแข็งแกร่งนี้ สำหรับคนญี่ปุ่นนั้นหากได้ยินชื่อเกี่ยวกับห้าปีศาจของซาตานพวกเขาก็จะนึกเกี่ยวกับความน่ากลัวอันหนักของมันที่มีมาแล้วแต่โบราณและมันได้สร้างความน่ากลัวให้กับเหล่าคนในญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงยุคปัจจุบัน
อ๋อตรงนี้หรือเปล่า
ห้าปีศาจของซาตานเป็นปีศาจที่ต้องสาปแช่ง
ผมไม่รู้ดิเพราะ ผมก็ไปดูจากคนอื่นต่อๆมานะครับ
ฆ่าและกินอย่างสยอง ไปเห็นผู้
ถ้าผิดพลาดยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้เนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วนะ โอเค อันนี้ผมก็ทำไม่ได้นะครับ แต่บางคนก็อาจจะทำได้นะครับ เดี๋ยวหรือว่าผมใส่ผิดด้านหรือเปล่า มันชอบเอียงนะทุกคน ไม่ได้นะครับ มา เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอย่าง โอเคนะครับ สำหรับความลับนี้ก็ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ใช่ ไปที่ไหนก็ได้ ทุกคนอยากวิ่งเร็วแบบผมปะ เนี่ย ไอ้มึงเนี่ย เนี่ย ให้ทุกคน ถ้าบางคนก็อาจจะทำได้นะครับ ให้ทุกคนกดมาตรงนี้ กดมาตรงนี้แล้ว อันนี้คืออะไรนะ ถ้ากล้องนี่คือไม่มีอะไรเลยครับ <coughs> โอเค นี่ฮะ ให้ทุกคนกดมาตรงนี้นะครับ นั่นแหละ นี่ แล้วก็จะได้วิ่งเร็วๆแบบนี้เลย ส่วนความลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ มาเดี๋ยวผม อันนี้ผู้เล่นใหม่น่าจะยังไม่รู้นะครับ เอาไฟฉายก่อน เดี๋ยวมืดนักกว่า ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ ความลับอันเนี้ย นี่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาดูคลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในประตูกระจกนี่นะครับ นี่แล้วมันก็จะมีห้องแบบโรงพยาบาลร้างชั้น2นะครับ นี่ แล้วมันก็จะมีป้าย F เหมือน FBI เลยไม่รู้นะครับ ผมขอออกก่อนผมกลัว โอเคครับ ต่อไปให้ทุกคนไปจุดที่ทะเลนะครับ จุดทะเล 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 ผ่านแล้ว นี่ไงครับ จุดทะเล แล้วทุกคนเห็นบ้านเรือแคมป์ด้วยไหม <coughs> ให้ทุกคนเข้าไปในบ้านนั่นนะครับ เพราะว่าผมจะพาไปดูตุ๊กตาผี โอเค คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับ นี่ฮะ กระโดดขึ้นมาเลย นี่ครับ มันก็จะมีตุ๊กตาผีอยู่นี่นะครับ ว้าย อุ้ย ขอเอาก่อน เมื่อกี้เห็นอะไรฝัดๆ เดี๋ยวโดนจัมป์สแกร์ ผมขอรีบไปก่อนเลย โอเค มาเลยครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่7 นาทีครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย